แปะสัญลักษณ์ไฟเตือนบนหน้าปัดรถ ไฟเตือนระบบเบรก หากสัญญาณไฟเตือนระบบเบรกสว่างขึ้น แสดงว่าเรากำลังใช้งานอยู่ ถูกต้องไหมคะ ถูก แต่ถ้าเราเอาเบรกมือลงแล้ว แต่สัญญาณไฟมันไม่ดับ อย่างนั้นแสดงว่าน้ำมันเบรก กำลังจะหมดประสิทธิภาพลง ไฟเตือนรูปแบตเตอรี่ หลายคนเข้าใจว่าไฟเตือนรูปแบตเตอรี่สว่างขึ้น นั่นคือแบตจะหมด แต่ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่นะคะ แท้จริงแล้วสัญลักษณ์ดังกล่าวบ่งบอกว่าไดชาร์จไม่ทำงาน ทำให้แบตเตอรี่ลดลงเรื่อยๆ จนทำให้เครื่องยนต์ดับลงในที่สุด ดังนั้นควรนำรถเข้าศูนย์บริการอย่างเร่งด่วนนะคะ ไฟหัวเผาเครื่องยนต์ดีเซล สัญลักษณ์จะเป็นรูปขดลวด ซึ่งจะสว่างขึ้นก็ต่อเมื่อเราบิดกุญแจไปที่คำว่า on ก่อนที่เราจะสตาร์ทรถนั่นเอง หากเป็นรถรุ่นเก่าที่มีปัญหาสตาร์ทติดยาก สามารถบิดกุญแจไปยังตำแหน่ง on เพื่อให้ระบบเผาหัวทำงาน 1-2 ครั้ง จะทำให้เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ไฟเตือนระบบการควบคุมการทรงตัว สัญญาณเตือนดังกล่าวอาจจะกระพริบได้ในถนนที่เปียก แสดงว่าระบบกำลังช่วยควบคุมการขับขี่อยู่ ซึ่งผู้ขับอาจจะไม่รู้เลยว่าระบบกำลังทำงานอยู่ก็เป็นได้ ไฟเตือนแรงดันน้ำมันเครื่อง หากไฟเตือนแรงดันน้ำมันเครื่องสว่างขึ้น แสดงว่าปริมาณน้ำมันเครื่อง อยู่ในปริมาณที่ต่ำเกินไป เพราะฉะนั้นควรจอดรถเช็คระดับน้ำมันเครื่องอย่างเร็วที่สุด หากน้ำมันเครื่องพร่องจริง ก็ควรเติมทันทีเลยนะ อย่างน้อย 1 ลิตร หรือจนกว่าสัญญาณจะดับลง ไฟเตือนระบบถุงลมนิรภัย ปกติแล้วไฟเตือนจะติดก็ต่อเมื่อเราสตาร์ทรถยนต์แล้ว และจะดับไปหลังจากติดเครื่องยนต์ไม่นาน แต่หากสัญญาณไฟยังติดอยู่ แสดงว่ามีการผิดปกติของถุงลมนิรภัย ควรเอาเข้าเช็คเมื่อมีโอกาสนะคะ ไฟเตือนระบบพวงมาลัยไฟฟ้า รถยนต์รุ่นใหม่ๆที่ติดตั้งระบบพวงมาลัยไฟฟ้า จะมีสัญญาณเตือนพวงมาลัยหรือ PS EPS นั่นเอง ซึ่งจะสว่างขึ้นเมื่อมีการผิดปกติของระบบ โดยมักจะควบคู่ไปกับพวงมาลัยที่หนัก แสดงว่ามีความผิดปกติทางมอเตอร์ หรือพวงมาลัยหนัก เพราะฉะนั้นควรพยุงรถเข้าศูนย์ หรือใช้รถยกก็ได้นะคะ ข้อสุดท้าย ไฟเตือนความร้อนสูง ในรถรุ่นใหม่ที่ไม่มีเข็มวัดอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นมาให้ จะมาพร้อมกับสัญลักษณ์รูปเทอร์โมมิเตอร์สีแดง ซึ่งจะสว่างขึ้นเมื่อเกิดความร้อนของหม้อน้ำสูงมากๆ หากสัญญาณไฟเตือนนี้สว่างขึ้น ให้จอดรถข้างทางทันที ดับเครื่องยนต์ หรือรอให้เครื่องยนต์เย็นลง จึงจะเช็คระดับน้ำในหม้อน้ำได้ หากน้ำแห้งให้เติมน้ำให้ถึงระดับและขับขี่ต่อได้ แต่หากขับไปเรื่อยๆแล้ว ยังเกิดความร้อนสูงอยู่ แสดงว่าหม้อน้ำรั่วค่ะ ให้พาเข้าศูนย์ด่วนนะคะ เหนือมาตรฐานคืองานบริการของเรา มิตซู ออโตเวิร์ค 2020 ยินดีให้บริการนะคะ